โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นะคะ ก็ได้นำผู้มีบุญทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระทั้งที่วัดนะคะ แล้วก็ที่ร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านทางระบบออนไลน์ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย และได้จุดประทีปบูชามหาปูชนียาจารย์ ส่วนช่วงสายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบำรุงวัด โดยมีเจ้าภาพกลุ่มแสงตะวันค้ำจุนพระพุทธศาสนา ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมนำผ้าไตรถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่อบำรุงวัด และพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ประธานแต่ละกองบุญได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ โดยเฉพาะพิธีบูชาข้าวพระถือเป็นบุญใหญ่ หนึ่งปีมีเพียง สิบสอง ครั้งเท่านั้น ซึ่งในครั้งอดีตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธา อยากจะใส่บาตรแด่พระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีตดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ซึ่งเป็นบุญใหญ่มีอานิสงส์จะนับจากประมาณไม่ได้ค่ะ